วันนี้ผมมีของจัดโต๊ะคอมมาป้ายยากันครับ เป็นพัดลม jisulife Table Fan Pro 3 ซึ่งพัดลมตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขาสวยมาก ใครที่เป็นแบบว่าขี้ร้อนนะครับ และอยากจะได้อุปกรณ์มาจัดโต๊ะสวยๆงามๆเนี่ย พัดลมตัวนี้ถูกใจคุณแน่นอน แล้วผมบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่พัดลมธรรมดา มันคือเครื่องฟอกอากาศพกพาได้ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ แหมวันนี้เรามารีวิวของเล่นเล็กๆกันบ้างดีกว่า รอบที่แล้วผมเพิ่งรีวิวเจ้าตัว jisulife ที่มันเป็นพัดลม power bank ไฟฉายพกพาอเนกประสงค์ไปใช่ไหม ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเอาตรงๆเลยผมได้แบบใช้งานจริงๆ จังๆเนาะจากตัว jisulife รุ่น 1 มาเป็น jisulife รุ่น 2 เนี่ย เวลาที่แบบไปต่างประเทศหรือไปใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกชอบมากเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องพก power bank แล้ว เพราะทุกครั้งที่ผมพกพัดลม jisulife ไปอะเอาจริงๆเลยผมใช้แบตเตอรี่เขาอยู่แค่ประมาณ 20-30% แล้วแบตเตอรี่มันเหลือ ซึ่งไอ้ตรงแบตเตอรี่ที่มันเหลืออยู่ประมาณ 70%น่ะผมก็เอามาชาร์จโทรศัพท์ใช้งานได้เพียงพอ หมายความว่ากระเป๋าที่ผมพกไปเนี่ยมันก็เบาลงไปได้เยอะก็คือ power bank หายไปลูกหนึ่งเลยครับซึ่งตอนนี้มันมาแบบอีกหนึ่งรูปแบบแล้ว นี่คือ Table Fan Pro 3 เป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะครับที่มีแบตเตอรี่ในตัวด้วย แล้วก็เขาจะมีในส่วนของตัว Air Filter ครับสามารถกรองฝุ่นได้ด้วยนะครับกรองฝุ่นกรองอากาศได้แล้วก็นี่เลยเขาเคลมมาไว้ 13 ชั่วโมงด้วยกันนะครับสำหรับการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งมันจะใช้ได้จริงยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามีการทดสอบให้นะครับก็อย่างแรกแกะกล่องกันก่อนเลยครับแฟบบอกได้เลยว่าวัสดุดูดีพรีเมียมยันแพ็กเกจนะครับ The World No 1 Portable Fan Brand อันนี้ก็จริงนะครับ เพราะถ้าสมมติพูดถึงพัดลมพกพาหรือว่าพัดลมตั้งโต๊ะอะไรเงี้ยตอนนี้แบรนด์ jisulife คือขายดีอันดับหนึ่งแล้วนะครับอ่ะแกะกล่องมาอุ้ยเจอกล่อง accessory นะครับผมในกล่องนี้ก็จะมีอะไรอ่ะมีไขควงเล็กๆมาให้ 1 อันนะครับมีสายชาร์จนะครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type A to Type C แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเล่มคู่มือนี่ก็จะเจอเล่มคู่มือ User Manual 1 อันนะครับพร้อมทั้งอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้างไหนดูซิ ก็ในกล่องไม่ได้มีอะไรแล้วจะเป็นในส่วนของตัวพัดลมเลยนะครับ วับนี่เป็นพัดลมเล็กๆนะครับก็อารมณ์เหมือนกับตั้งไว้ที่โต๊ะคอมประมาณนี้แล้วเราก็มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ใช้งานเราก็สามารถตั้งแล้วก็เล่นเกมได้นะครับใครที่แบบว่ามีโต๊ะแล้วแบบไม่อยากตั้งพัดลมตั้งโต๊ะไว้ที่พื้นเพราะว่ามันเกะกะบางทีเลื่อนเก้าอี้ไปชนอะไรเงี้ยหรือบางครั้งแบบเราร้อนที่ด้านหน้าจะเปิดพัดลมอัดใส่หน้าอีกก็ไม่ได้อีกใช่ไหมตัวเนี้ยมันก็ดูแบบเป็นของตกแต่งที่ดูสวยงามดีนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูกันนิดนึงดีกว่าว่าตัวพัดลมมีอะไรยังไงบ้างก็อย่างแรกเลยมันเป็นฐานกลมๆนะครับแล้วก็มีตัวพวกยางกันลื่นต่างๆเอาวางเอาไว้นะครับแล้วก็ตัวแกนตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับพร้อมทั้งในส่วนตัวใบพัดตัวนี้ แวบหันซ้ายหันขวานะครับก็คือมันสามารถเปิดสายได้ในส่วนตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นไฟวง RGB นะครับด้านหน้ามีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นี่กดเปิดปั๊บทำงานเลยง่ายๆเลยนะครับอ๋อมีหน้าจอแสดงผลด้วยตัวนี้ก็โอ้โหโอ้โอ้ ลมแรงมากอันนี้คือปรับร้อย ได้ยินเสียงลมเลยไหมครับอันนี้คือพัดลมลมแรงจริงถ้าสมมติปรับร้อยนี่ถือว่าแรงอยู่นะดูจากผมเอาแล้วกันครับ อ๋อเย็นใช้ได้นะครับ อันนี้ลมแรงสูงสุดนะครับ มันจะส่งได้ไกลอยู่ประมาณ 5.6 เมตรด้วยกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคผมขอลองปรับลดนิดนึง เพราะว่าเอาตรงๆเลยวางอยู่โต๊ะคอมแค่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้100หรอก อันนี้ปรับ 50 ครับ 50 ก็โอเคนะดูผม นี่ก็คือยกผมได้ด้วยนะครับ เอาจริงๆอยู่ประมาณสัก 40 50 แค่นี้ลมก็น่าจะแรงเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันหันส่ายอยู่นะครับ ก็เอาจริงๆการปรับส่ายเนี่ยเขาจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเรากด1ครั้งเนี่ยมันจะสามารถปรับส่ายได้ นี่เป็น 90 องศา กดอีกครั้งหนึ่งเป็น 120 องศา กดอีกครั้งหนึ่งเป็น 45 องศา ก็คือเราสามารถปรับส่ายได้ 3 ระดับนะครับ 45 90 120 แล้วแต่ว่าอยากจะให้ส่ายเยอะขนาดไหน บางคนขี้ร้อนจะเปิดจอตรงก็สามารถทำได้ ก็กดวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ที่มันเป็นแบบเป่าตรงนะครับ ถ้ามันเป็นเป่าตรงปุ๊บก็สามารถใช้งานเป็นแบบเป่าตรงได้เลย มันก็จะหมุนวนกลับไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะ ถือว่าโอเค ในส่วนตัวด้านล่างตรงนี้ มันจะเป็นตัวเหมือนกับปุ่ม K-knob นะครับที่เอาไว้ปรับความแรงพัดลมก็ปรับได้ตั้งแต่เบอร์0ถึงเบอร์100นะครับ ก็ถือว่าโอเคดีเลย ด้านหลังนี่มีช่องชาร์จอ๋ออย่างหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตเลยคือเขาไม่แถมอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้นะ คุณจะต้องซื้ออะแดปเตอร์ชาร์จแยกเอง มีสายชาร์จแต่ว่าไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหลังตรงนี้มีช่องชาร์จ Type C ตรงนี้ก็จะมีที่ปรับนะครับ ปรับแสงไฟอันนี้ก็จะเป็นการปรับความสว่างอ่ะผมกดด้านหลังนะครับปั๊บนี่ อันนี้เป็นปิดไฟ อันนี้เปิดสว่างระดับ 1 สว่างระดับ 2 สว่างระดับ 3 แล้วก็ปิดไฟปรับได้ 3 ระดับนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มด้านบนจะเป็นการปรับโหมดสีไฟแล้วว่าคุณอยากได้ไฟสีอะไรนะครับอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นี่มีหลายสีสวยงามมากนี่เลยแล้วมันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งครับที่สามารถแบบปรับให้มันเป็นแบบเปลี่ยนสีไฟ auto ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็คือกดไอตัวรูปไฟอ่ะเป็นระดับที่ 3 ไว้นะครับมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้ชอบบรรยากาศเดิมๆเนาะแล้วก็นอกจากตัวนี้เขามีฟังก์ชันเล่นอีกหนึ่งอย่างอ่ะผมขอปิดก่อนเราจะใช้ไขควงที่เขาแถมมาให้นะครับมันจะมีไขควงแถมมาเพื่ออะไรถ้าไม่ให้เราใช้ใช่ไหมจริงๆด้านล่างตรงนี้มันจะมีช่องสำหรับขันน็อตครับเราสามารถขันออกได้อ่ะเดี๋ยวผมขันก่อน ฮึบ นี่ เสร็จปุ๊บ แล้วก็บิด นี่ยกออกมาได้เลยอ๋อนี่ไงที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นมันคือพัดลมเป่าอากาศที่สามารถกรองฝุ่นได้นิดหน่อยแต่จริงๆก็ไม่นิดหน่อยนะเพราะว่าไอตัวไส้กรองอากาศที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้ถือว่าคุณภาพดีเลยนะครับเขาสามารถฟอกอากาศระบบ H11 ได้นะครับคือมันสามารถกรองดักจับฝุ่นละอองพวกมลภาวะอะไรต่างๆเนี่ยเข้าสู่ตัวพัดลมได้ประมาณ 98% ก็เอาจริงๆเลยมันคือเครื่องฟอกอากาศชนิดหนึ่งแล้วก็ในส่วนด้านในตรงนี้เขาจะมีตัวใบพัดที่คอยเป่าอากาศเข้าสู่เราแล้วก็จะมีในส่วนของตัวตะแกรงนะครับที่ป้องกันด้วยเผื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีวัสดุแปลกปลอมหล่นเข้าไปใส่ใบพัดอาจจะเกิดเสียหายได้เนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ body จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมก็น้ำหนักหนักไหมก็ไม่เหมาะสำหรับพกพาไปข้างนอกแล้วกันแต่ถ้าสมมติอยากไปแคมป์ไปเต็นท์อะไรเงี้ยก็สามารถตั้งใช้งานได้นะครับทีนี้ผมมีข้อสงสัยมากๆว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงกันเอางี้ผมจะลองตั้งค่าไว้ที่ 50% เพราะว่าแรงลม 50% เนี่ยก็ถือว่าเย็นระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วเราไปลอง test ทดสอบกันดูครับว่ามันจะเปิดใช้งานได้กี่ชั่วโมงครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้กี่ชั่วโมงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองไปใช้งานจริงแล้วเดี๋ยวเรามาพูดสรุปกันดีกว่าครับ ได้ลองมานั่งเล่นเกมนั่งใช้งานอะไรต่างๆนะครับอย่างแรกเลยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพัดลม jisulife ตัวที่เป็นแบบวางตั้งโต๊ะอ่ะมันดีกว่าไอ้พวกพัดลมวางตั้งพื้นยังไงก็คือ 1ไอ้พวกพัดลมที่เราเคยใช้งานวางตั้งพื้นอ่ะมันต้องเป่าออกด้านข้างหรือว่าเป่าด้านหลังเรานะแต่ว่าบางครั้งเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราอยากแบบได้ลมมาปะทะหน้าให้มันแบบเย็นๆสบายเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถตั้งบนโต๊ะได้แล้วก็เป่าได้แบบสบายๆแล้วก็อย่างที่2คือมันไม่เกะกะนะครับปกติพัดลมที่เวลาเรามาใช้งานเนี้ยมันเกะกะภายในห้องบางคนห้องแบบเล็กเงี้ยห้องไม่ได้ใหญ่มากพอมีพัดลมอยู่มันรู้สึกแบบอาจจะลุกจะนั่งอะไรเงี้ยมันลำบากแต่พอมีไอ้พัดลมตัวเนี้ยผมเอามาวางแบบวางไว้ตรงเนี้ยแล้วก็เล่นเกมอ่ะมันแบบพอดิบพอดีเข้าหน้าพอดีแล้วก็ไอ้พัดลมส่ายอ่ะอันเนี้ยผมชอบมากตรงที่มันสามารถปรับแบบ45องศาได้ใช่ไหมผมไม่ต้องการให้แบบมันส่ายไปทางคนอื่นเยอะขอแค่แบบให้มันโดนบริเวณไหล่เงี้ยมันก็ได้พอดีพอดีนะครับส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยอันนี้บอกตรงๆว่าตอนแรกที่ผมรีวิวแล้วผมบอกว่าเปิด 50% ใช่ไหมผมรู้สึกว่า 50% มันก็แรงเกินไปพอใช้งานจริงอ่ะผมเปิดอยู่ประมาณแบบ 15 20 อยู่แค่ประมาณเนี้ย15 20 ซึ่งตอนที่ทำการทดสอบ 50% น่ะแบตเตอรี่มันได้ ชั่วโมงก็ค่อนข้างนานแต่ถ้าสมมติคุณมาเปิดแค่ประมาณแบบ 15% 20% เงี้ยแบตมันก็ได้นานยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเอาจริงๆนะเปิดแค่ประมาณไม่เกิน 20 ลมแรงก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนเรื่องของแสงไฟอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและกันถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่ารำคาญตาเกินไปก็สามารถกดปิดในส่วนของตัวแสงไฟ RGB ได้ส่วนเรื่องของลมนะครับถามว่ามันแรงแบบถึงขั้นปะทะตัวแบบจนรำคาญไหมอันนี้มันจะเป็นลมที่ออกมาแบบนุ่มๆหน่อยนะครับสัมผัสตัวแบบค่อนข้างนุ่มก็ถือว่าโอเคดีมากใครที่แบบว่าอยากจะได้อุปกรณ์ไปจัดโต๊ะคอมมาไปแต่งคอมแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงช่วยคลายร้อนเนี่ยตัว jisulife ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจส่วนเรื่องของราคานะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 3,750 บาทก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ไว้ให้เผื่อใครสนใจอยากจะไปสั่งซื้อนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อกันดูได้ก็หาโค้ดส่วนลดเก็บเอากดเอานะครับผมก็ลองดูแล้วกันประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว jisulife เดี๋ยวรอบหน้าผมมีของอะไรมารีวิวมาป้ายยาเพื่อนๆอีกรอติดตามได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ